จะพาคุณผู้ชมมาติดตามในเรื่องของ ดีอี ครับลุยปราบปิดอาชญากรรมออนไลน์ครับ เพิ่มนะครับ 82.8% ปิดซิมต้องสงสัยกว่า 2.3 ล้านนะครับเลขหมายนายกนะครับซึ่งทางนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้สั่งการให้ปราบปรามพนันออนไลน์ในเชิงรุกและเห็นผลอย่างจริงจังครับนายเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีก็สั่งการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกระทรวงดิจิทัลประสานปิดเว็บพนันออนไลน์ทันทีนะครับพร้อมให้ธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยปิดบัญชีคนต่างด้าวหากเกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะครับเพราะเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีการปราบปรามจับกุมผู้กระทำผิดการพนันออนไลน์เป็นจำนวนมากแต่ยังพบว่ามีการเล่นพนัน แต่ยังพบว่านะครับมีการเล่นพนันตามแพลตฟอร์มต่างๆอยู่จึงมีข้อสั่งการนโยบายนะครับแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ครับก็คือให้รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเร่งกำหนดแนวทางและมอบอำนาจในการจับกุมดำเนินคดีเกี่ยวกับพนันออนไลน์เพื่อให้ทุกกองบัญชาการนะครับช่วยกันกวาดล้างเว็บพนันออนไลน์ไม่ใช่เฉพาะกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพียงหน่วยเดียวครับ นอกจากนี้ก็ยังให้กระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกำหนดกลไกการประสานงานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อตรวจสอบและสามารถดำเนินการปิดเว็บพนันออนไลน์บนสื่อโซเชียลนะครับต่างๆทุกรูปแบบได้ทันทีที่ได้รับแจ้งและรายงานผลอย่างรวดเร็วครับ
ค่ะแล้วก็ให้ทางกระทรวงการคลังนะคะร่วมกับทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางสมาคมธนาคารไทยเพื่อที่จะกำหนดมาตรการในการตรวจสอบนะคะเรื่องของการเปิดบัญชีของคนต่างด้าวให้รัดกุมรวมทั้งสามารถดำเนินการอายัดบัญชีธนาคารสื่อโซเชียลที่กระทำผิดได้อย่างทันท่วงทีเข้มงวดปราบปิดอาชญากรรมออนไลน์นะคะมีการตั้งเป้าปิดบัญชีม้านะคะ 100,000 บัญชีต่อเดือนอันนี้คือเป้าหมายที่เขาจะมีการดำเนินการด้วยนอกจากนั้นทางคุณรัฐเกล้าอินทวงศ์นะคะสุวรรณคีรีซึ่งเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกข้อมูลว่าทางนายประเสริฐจันทรวงทองนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและก็สังคมหรือว่ากระทรวงดีอีได้มีการประชุมกับทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ทางเทคโนโลยีแล้วก็มีการสรุปผลการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ทางเทคโนโลยีด้วยนะคะซึ่งก็มีการแบ่งเป็นระยะด้วยค่ะ
ครับในระยะที่2นะครับตั้งแต่วันที่1ถึง31พฤษภาคม 2567 นะครับดังนี้เรามาดูการปราบปรามจับกุมอาชญากรรมออนไลน์ในเดือนพฤษภาคม 2567 กันครับคือมีการจับกุมคดีออนไลน์รวมทุกประเภทนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้มีจำนวนกว่า 2,295 รายนะครับลดลงร้อยละ 8 เมื่อเทียบกับนะครับการจับกุมเฉลี่ย 2,495 คนต่อเดือนในช่วงมกราคมถึงมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งการจับกุมคดีเว็บพนันออนไลน์นะครับมีจำนวน 991 ราย ลดลงร้อยละ 7 นะครับเทียบกับการจับกุมเฉลี่ย 1,064 คนต่อเดือนในช่วงมกราคมถึงมีนาคม 2567 ส่วนการจับกุมคดีซิมม้าครับบัญชีม้ามีจำนวน 199 ราย ลดลงร้อยละ 17 ครับเทียบกับการจับกุมเฉลี่ย 240 คนต่อเดือน ในช่วงมกราคมถึงมีนาคม 2567 ครับ ทั้งนี้ครับนายประเสริฐจันทร์ลวงทองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้กล่าวว่า ในภาพรวมของการดำเนินงานอย่างบูรณาการนะครับเร่งรัดจับกลุ่มคนร้ายกวาดล้างบัญชีม้าและซิมม้าเร่งการอายัดบัญชีธนาคาร ตัดเส้นทางการเงินนะครับการปิดกั้นโซเชียลมีเดียหลอกลวงผิดกฎหมาย และเว็บพนันออนไลน์มีผลงานอย่างชัดเจน เป็นตัวเลขที่สูงขึ้นต่อเนื่องจากเดือนเมษายน 2567 อย่างไรก็ตามครับนายกรัฐมนตรีขอให้เร่งการปราบปรามจับกลุ่มคนร้าย กวาดล้างบัญชีม้าซิมม้า ปิดกั้นโซเชียลมีเดียหลอกลวงอย่างต่อเนื่อง แก้ไขปัญหาหลอกลวงซื้อขายออนไลน์ เพื่อให้จำนวนผู้เสียหายและมูลค่าความเสียหายจากคดีออนไลน์ลดลงอย่างรวดเร็ว เพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชนต่อไปครับ